นี้จะปลูก ใบกวักมรกตที่ชำไว้ มันเป็นปมเป็นโขด เล็กๆ ขนาดสักหนึ่งนิ้ว เอามาปลูก ลงในกระถางเล็กไว้ก่อน ชำรวมๆกันไว้แล้ว มันเป็นปมแล้ว อันนี้ก็ตัดปลายใบที่ ที่มันเฉาไปแต่ข้างล่างมันยังเป็นโขดอยู่ เป็นโขดแล้วก็แตกรากออกมาเยอะเหมือนกัน พอดีมันเป็นใบแก่ด้วย ตอนที่ชำอ่ะ ใบนี้เป็นใบแก่เลยตัด ตัดออก ส่วนโขดพวกนี้เดี๋ยวเอาลงแก้ว แยกไว้ต่างหาก จะได้ต่างคนต่างโตนะ อันนี้ใบโตอีกใบหนึ่ง โขดประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆเกือบสองนิ้ว นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็โขดเล็กหน่อย แต่ว่ารากตึมเลยนะ ส่วนอันนี้ ก็ขนาดเดียวกัน เพราะว่าชำพร้อมๆกัน เดี๋ยวเอาลงกระถางรอชมนะคะ อ้าว ปลูกเสร็จแล้ว ก็เอาก้อนหินวางประดับเลย ก้อนหินสีขาวเรานี่แหละ อืม ก้อนใหญ่เอาออกไปใหญ่เกิน เอาก้อนขนาดพอเหมาะพอเหมาะ อืม หันมา สวยแล้วเห็นไหม สวยแล้ว อันนี้ใหญ่เกินบางโขด ก้อนเล็กๆนะ ก้อนเล็กๆก็พอ เห็นไหม สีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลย โขดสวยงาม อ้าว อันนี้อีกอันนึง เรียงสวยๆ เลือกเม็ดเล็กๆก็พอ อืม อืม โอเคแล้วค่ะ สวยงามเลย นี่แหละกวักมรกตของเรา นี้ชั้นบนขอบหน้าต่างเลย นี่ชั้นล่าง